สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายทำขนมครับ วันนี้ผมจะเปลี่ยนจากของหวานนะครับ มาลองทำเป็นของคาวดูบ้าง บะจ่างครับ ซึ่งบะจ่างสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรของที่บ้านเลย ซึ่งแม่ผมเนี่ยทำขายมาหลายสิบปีแล้ว แต่ปัจจุบันท่านทำไม่ไหว ผมก็เลยขอสูตรท่านมา มาทำขายเองได้สองปีแล้วครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยแม่ผมก็ทำเนี่ยวิธีการของเขาเนี่ยจะหั่นทุกอย่างไว้ก่อนเลย จะเอาไปผัด ห่อใบจ่างเสร็จแล้วก็จะไปต้ม ซึ่งผมมองแล้วถ้าผมทำคนเดียวเนี่ยไม่รอดแน่ ผมเลยเปลี่ยนจากใบจ่างเนี่ยมาใส่เป็นกระทงฟอยล์แทน แล้วเปลี่ยนจากวิธีการต้มมันนึ่งแทน ข้อดีของกระทงฟอยล์ก็คือว่าสะดวกทานแล้วไม่เปิดมือ เวลาทานแล้วไม่เปิดมือ แต่ว่าจะไม่ได้กลิ่นของใบจ่างแค่นั้นเองครับ วัตถุดิบจะมีไข่เค็ม เห็ดหอม ถั่วลิสง หมู ไชโป๊นะครับ มีกุ้งแห้ง แปะก๊วยกุนเชียง เกลือ ซอส พริกไทย หมูกับเห็ดหอมเนี่ยเอาไปผัดรวนปรุงรสก่อนนะครับ ข้าวเหนียวที่ใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ แช่น้ำสักคืนหนึ่งแล้วค่อยไปนึ่งเขาสักสิบห้านาที ถั่วก็เหมือนกันครับ แช่น้ำไว้สองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปต้มให้นิ่ม ไชโป๊เราก็จะไปหั่นหรือปั่นเอาก็ได้ กุ้งแห้งล้างเสด็จน้ำรอไว้ หลังจากนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยใส่ถั่วไชโป๊กุ้งแห้งพริกไทยซอสเกลือลงไปนะครับ แต่ขั้นตอนนี้ระวังให้ดี ข้าวเหนียวนึ่งสุกใหม่ร้อนมากๆนะครับ แล้วก็จะมาบี้เขาบี้ตัวข้าวเหนียวที่เป็นก้อนๆเนี่ยให้แตกจากกัน แล้วชิมดูปรุงรสอีกทีตามชอบ ทีนี้มาถึงการใส่ฟอยล์ ฟอยล์ที่ใช้เนี่ยผมใช้เบอร์สามสามเจ็ดเก้า ทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าใครชอบอะไรเยอะก็ใส่เยอะหน่อย ซึ่งผมเวลาขายเนี่ยผมก็ใส่ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ใส่ไว้เลยประมาณนี้ แล้วก็ไปนึ่งกัน รอบนี้นึ่งอีกสักสิบห้านาทีก็เสร็จละ เพราะข้าวเหนียวของเราสุกแล้วนะครับ หลังจากนึ่งสุกแล้วแล้วก็ปล่อยยกเขาขึ้นมาปล่อยให้เขาเย็น คลายร้อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดฝาไปส่งลูกค้า ผมทำขายมาสองปีแล้วครับ ถือว่าโอเคเลยผลตอบรับถือว่าโอเคมากๆทำคนเดียวไม่ต้องทำเยอะก็ได้ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่คิดอยากจะทำลองดูครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ เป็นกำลังใจให้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ